สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล วันนี้พี่เป้มาข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับใครที่รอคอยนะคะ แนวทางของลาวพัฒนาแอดไต้ฟ้ามาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเกือบไม่มีเวลาทำคลิปให้กับทุกคน ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ซึ่งเมื่อวัน วันนี้วันพุธเนาะซึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้าหลุดนะคะ และใครที่เป็น เอฟ ซี บางคนก็บอกว่า เฮ้ยทำไมหลุดทำไมหลุด มันบ่มีไผฮู้ว่าเลขสีออกหยังพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคิดคำนวณวิเคราะห์เท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าชอบตามไม่ชอบผ่าน มีอยู่สองทางเลือกขำๆเด้อพี่น้องจ๋า อย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากมายดูผู้ความบันเทิง เออ ดูไปพิจารณาไปว่า เออ ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ สำนักนี้อาจารย์นั้น กูรูนี้ เออ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะพี่น้องไปพี่เป้จะไม่รอช้านะคะ กับลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้านะจ๊ะทุกคนจ๋าก็มาแล้วเหมือนเดิมจ้ะหกศูนย์หกสอง หกสาม หกสี่ และหกเก้านะคะ ตามนี้มาไวไปไวหกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ และหกเก้า วิ่งหกรูดหกบนหรือล่างคะ ไปหรือกลับคะ ซื้อเลขพี่น้องมักจะซื้อทั้งบนทั้งล่าง ซื้อทั้งไปทั้งกลับนั่นแหละ ขอให้โชคดีกับตอนแรงนี่เด้อค่ะสองทุ่มครึ่งพุธที่สิบเอ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีจงเป็นของคุณ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ